สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในสอบประมวลนะครับในสอบโจมตีครั้งที่ 4 นั่นเองนะ ก็ห่างหายไปนานมากสำหรับโหมดนี้ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับในโหมดนี้สอบโจมตีเนี่ยก็จะต้องเตรียมตัว heal ในการ heal หุ่นซ้อมของเรานะครับทำให้ ตัวศัตรูเนี่ยอ่อนแอลง และเราก็จะสามารถโจมตีเข้าแล้วก็ผ่านด่านได้นั่นเองนะ ในการสอบโจมตีเนี่ยก็เลยต้องพกตัวฮิลไปด้วยนะครับ ซึ่งสอบในครั้งนี้ก็จะมีกฎดังนี้ ในครั้งนี้สนามสอบก็จะเป็นสอบในอาคารนะครับ ศัตรูที่ต้องเจอก็จะเป็นเกราะหนักหรือสีเหลืองนั่นเองนะก็เตรียมตัว damage เหลืองเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนกฎพิเศษในรอบนี้ก็จะมีการเปลี่ยนสถานะหุ่นนะครับทำให้หุ่นเกิด debuff ตามเวลาที่มันกำหนดนะก็วน loop กันไป ซึ่ง debuff ตัวนี้เนี่ยเมื่อทำการ heal ตอนช่วงที่ติด debuff อยู่ ตัวนักเรียนของเราเนี่ยจะได้รับความเสียหายแทนนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ heal ที่มีผลต่อหุ่นเนี่ย จะฟื้นฟูแค่1หน่วยเท่านั้น ทำให้การ heal ประเภทแบบฟื้นฟูกับจำนวน heal หลายๆครั้งต่อ1รอบเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมาะกับรอบนี้เท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากว่ามีโอกาสที่ว่าเรากด heal ตอนสถานะปกติ และ heal มันส่งผลไปยันจนถึงช่วง debuff ทำงาน ก็มีนะครับอย่างฮานาเอะเนี่ยระยะเวลาค่อนข้างนานเลยนะ ก็มีโอกาสที่จะ heal ไปจนช่วงถึง debuff ได้นั่นเองนะครับทำให้การใช้งานตัวละครเหล่านี้เนี่ยใช้งานยากขึ้น ส่วนอีกข้อหนึ่งก็จะเป็นการที่ เมื่อศัตรูหมดสภาพเนี่ยจะเกิดไฟไหม้ที่พื้นในบริเวณนั้นนะครับ ก็ทำความเสียหายกับตัวละครที่วิ่งผ่านหรือเดินอยู่หรือยืนอยู่นั่นเองนะครับ กฎก็มีประมาณนี้สำหรับการสอบรอบนี้ถือว่าไม่ยากมากเนื่องจากว่า ตัวกฎไม่ได้มีการล็อกเรื่อง damage เอาไว้ในรอบนี้มีล็อกแค่ตัว heal เท่านั้นก็แค่ใช้จังหวะในการ heal ให้ถูกต้องก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะ โอเคส่วนทีมแล้วก็การสอบจะเป็นยังไงไปรับชมกัน ในทีมที่1นะครับก็ใช้เป็นอิโอรินะเป็น damage หลักคู่กับฮิมารินะครับก็คือเอามา buff attack ให้อิโอริยิงนั่นเอง บวกกับฮิมาริก็มีเร่งค่า cost อยู่แล้วก็ทำให้ cost ไวขึ้นนะครับส่วนชุนเอามาเร่งค่า cost ตอนต้นเลยจะได้ใช้ skill ได้ตั้งแต่ต้น มารีชุพละกับชินัสึเอามาเพื่อ heal ตัวหุ่นซ้อมเป็นหลักโดยที่มารีชุพละเนี่ย heal ใน wave แรกส่วนชินัสึใช้ตอน wave 2แล้วก็ wave 3เนื่องจากว่า มารีชุพละเนี่ย wave 2กับ wave 3น้อง heal ไม่ถึงนั่นเองนะครับ ส่วนซูเมเระเอามาแค่วน skill แล้วก็ต่อ damage ประมาณนี้สำหรับทีมแรก วิธีการดูว่า เราสามารถฮิวหุ่นได้ตอนไหนก็ให้ดูที่ว่า หุ่นเนี่ย มีควันอยู่หรือเปล่า ถ้ามีอยู่ก็แสดงว่ายังฮิวไม่ได้นะครับ ก็รอให้ควันหายไปก่อนแล้วค่อยฮิวนั่นเองประมาณนี้
ここからはあなたの意志にかかってます。興味深い結果ですね。これでとどめだ。バイタル正常。進んでください。プロテインならもっと良かったのですが。今お渡ししますね。プロテインならもっと良かった。私の薬があなたを救うでしょう。ここを少し補強しておきましょう。逃げても無駄だ。無駄です。諦めないでください。1、2の3。どうでしょうか。大丈夫でした？
ต่อมาทีมที่2นะครับก็ใช้เป็นมิโดริโมโมอินะคู่หูพี่น้อง แล้วก็มีมิกะที่คอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับแนวหน้าแล้วก็ทำ damage ไปด้วยนะ ส่วนตัว special ก็เป็นเซริกะปีใหม่ที่เอามาทำ damage หมู่เหมือนกัน ซึ่งตัวตำแหน่งนี้เนี่ยใครมีโมเอะก็เอามาใช้ดีกว่านะครับของผมคือมีแต่ไม่ได้ปั้นทีนะ แล้วก็ special อีกตัวก็ใช้เป็นเซรีนะนะครับ ส่วนตำแหน่งที่ว่างอยู่เนี่ยก็เพราะว่าผมต้องการที่จะวนแค่3 skill เป็นหลัก แล้วก็มีบางครั้งที่ต้องใช้ skill ที่4เนื่องจากว่าเราปิดไม่หมดนั่นเองนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่4เนี่ย ใครที่มีตัวละครที่ cost ถูกเอามาใช้ก็ได้นะ หรือจะเอาเป็นตัว heal เข้ามาเพิ่มก็ได้นะครับ
具合の悪い方から順番に。これはどうかな。アイスおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。私、こんな補給品を受け取ってください。アイスおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。連続射撃いきます。サンキュー。具合の悪い方から順番に。許さないんだから。無理無理。私の怒りの弾丸をくらえ。大事に使ってくださいね。
移動します。ドットを打つように緻密に。クリア。次のステージへ。
ทีมสุดท้ายทีมที่3นะครับก็ผมใช้เป็นฮินะนะเอาฮินะมาคู่กับฟูกะปีใหม่ก็จะได้ combo ลดค่า cost แล้วก็ยิงใน cost 4นั่นเองนะครับ โฮชิโนะชุดว่ายน้ำก็มา buff attack แล้วก็เร่งค่า cost ให้เชลิโน่รอบนี้เอามาเป็นตัวเร่งค่า cost อย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้ skill อะไรเลย เนรุเอามาวนหน้า skill เฉยๆนะ ส่วนเซรีนะก็หน้าที่เดิมฮิวหุ่นซ้อมนั่นเอง
さあ行こう。補給品を受け取ってください。たくさんありますよ。
危険を確認行こう。覚悟して。どれくらい耐えられるか夢のよう。
持って
危険を確認。
具合の悪い方から順番真心いっぱいですよ。
行こう。覚悟して。
してやる。こんなのはどうかな。
どれくらい耐えられるか夢のよう。
気をつけてください。大事に使ってくださいね。真心いっぱいですよ。
行こう。覚悟して。逃がさない。
なかなかセンス。
ええ、当然の結果ってわけ。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสอบประมวลในรอบนี้ จริงๆยังมีตัว damage ตัวอื่นๆที่น่าสนใจอยู่นะอย่างตัวของซูรุกิถ้าใครปั้นเอาไว้ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ เอามาใช้ในทีม3ได้ หรือจะเป็นตัว damage สีแดงตัวอื่นก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นอารุหรือตัวของมุสกิก็ได้เช่นกันนะครับ ก็อยู่ที่ว่า ตัวไหนที่คุณปั้นเอาไว้แล้วมัน damage ถึงแค่นั้นเองนะสำหรับทีม3ส่วนตัวของผมเนี่ย มีปั้นโนโนมิไว้ก็จริงแต่ก็ไม่ได้สุดเท่าฮินะนะครับ ฮินะยังปืน2อยู่เลยจริงๆก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นหรอก แต่ก็ทำ damage กับเกราะเหลืองแล้วก็ตายได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยเอามาใช้ดีกว่า ส่วนเชลิโน่ที่ไม่เอามาเป็นตัว damage หลักเนื่องจากว่าตัวน้องเนี่ย damage ค่อนข้างแกว่งแล้วก็ โอกาสที่จะปิดศัตรูได้ครบทุกตัวเนี่ยน้อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวฮินะดีกว่าค่อนข้างมั่นใจมากกว่านั่นเอง ส่วนทีม2เซริกะปีใหม่ ใครที่ไม่มีก็ไม่ต้องไปปั้นนะ ไม่ต้องไปหาด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้มันตก meta ไปแล้วนะครับ แต่ถามว่ามีไว้อุ่นใจกว่าไหมก็ใช่ ส่วนตัวที่เอามาแทนที่ตำแหน่งนี้ได้ก็เป็นโมเอะนะครับ ใครที่มีโมเอะเอาไว้ก็เอามาลงแทนที่ได้เลย แล้วก็ตัว heal ตัวอื่นๆที่น่าจะเหมาะสมกับรอบนี้ก็จะเป็นควารุโคโคนะ2ตัวหลักๆเลยที่ผมไม่มีนะครับ ถ้าใครมีทั้ง2ตัวก็กระจายทีมกันอยู่ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัว special เนี่ยที่เป็นตัว heal เสริมเข้าไปอีกทีมละ1ก็จบแล้วนะ เท่านี้ก็สามารถ heal หุ่นได้อย่างง่ายๆ แบบชิวๆและผ่านแบบง่ายๆเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย